คือเป็นตะเลี่ยงแต่พ่อ
ครับ ลูกแม่
ลูกแม่
ครับ
เพิ่นเป็นสายใดพ่อคืองามแท้
มันบ่ฮู้จักแม่มันนี่แต่ว่าลูกมันเก้าเจริญครับ
โอ้ โอ้ยเบิ่งลูกเลยครับ ครับช่วงเช้าๆของวันที่ 11 ตุลาคม 2566 ครับพ่อแม่พี่น้องช่องความสุขเล็กๆสุธินบ้านนาครับมื้อนี้อยู่ตลาดบ้านคำบง 6:15 น.ครับ นี่ครับ บรรยากาศ ฝากพี่ฝากน้องสำหรับเกษตรกรท่านใดที่ มาเลือกหาบ่ว่าสิเป็นงัวเป็นควายครับมื้อนี้ทุกวันพุธครับอยู่ผู้ใดกำลังเบิ่งช่องอยู่ครับอยู่ตลาดบ้านคำบงอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นเฮาครับ ติดถนนมิตรภาพเส้นอุดร ขอนแก่นครับพี่น้องครับขาไปอุดรครับ เดี๋ยวเฮาไปสำรวจ แล้วก็ไปเช็คราคางัวราคาควายไปพร้อมๆกันครับพี่น้องครับผม ไปครับผม พ่อสารสวัสดีครับ
เอาตัว
โอ้อีพ่อเอามาจากตัวมือนี่
เอามาสองตัวครับ
ว่าหลายปันไดนี่สองตัวนี่พ่อ
เอาสองตัวนี่ก็44
44,000โอ้
ก็ได้เบ้าได้
ถือตัวละ20,000น้อยๆนี่เดี๋ยวพ่อ
20,000กว่าเนี่ย
มันเป็นสายใดล่ะพ่อนี่
สายอุทัย
โอ้สายเลือดอุทัยเนาะ
สายบ้านๆน้องนี่ละ
ความสูงหลายปันไดนี่พ่อแต่ละตัว
เอาความสูงก็ที่ซ้ำ120ขึ้นอยู่ตัว
120ได้อยู่เนาะแต่ละตัวเนาะพ่อเนาะ
ตัวนี้ก็ที่บ่83คนที
เอาอีหน่อยอี
อันนี้เอาคูดอกเนี่ย
โอ้
สายบักกบดอกนี่ลูกบักกบ
อัน นี้ลูกประกบครับตัวผู้ครับ
22ครับ
22ครับพี่น้องครับ
ว่าซื้อ
โอ้ครับผม
เบาได้
โอ้ย22ครับพี่น้องฝากพี่ฝากน้องเขามาบักเถิกหน่อย
ตัวนี้เสือผู้แล้ว
โอ้ความสูง103ได้นี่พ่อเนาะ
ก็จิปานนั้นตัว
ครับฝากพี่น้องเขาไว้นะครับบักเถิกสายใดก็พ่อ
เอาสายบ้านๆน้องนี่ละ
เป็นสายบ้านๆแต่ว่า
ก็มีพอมีนั่นอยู่ละ
เนื้อหนังคือดีแต่พ่อ
เนี่ยหนังใส่ได้อยู่
22,000ครับพี่น้องเอา
ซื้อมาถือได้ซื้อกล้วยจอยมา
โอ้ย ค้นเขาใหญ่ครับคุณพ่อซื้อจอยๆมาวันนี้มาถือกหญ้าคือส่งอ้วนแต่เนาะพ่อเนาะ
ยาเก่ง
โอ้อีน้อยๆนี่ก็20,000กะไก
เศร้าหยังให้รวด
เอากำลังต่อรองกันอยู่เด้อครับพี่น้องครับ
มันสิบ่ขาด
เอา
จังไดสิฮู้จักนำติ
พอสารม่วงหวานครับมื้อนี้เอากล้วยงามมา
เปิดเอา
สองตัว
เอาต่ำลงนั่นล่ะบ่ได้ดอกไม่ต่ำลงหลายต่ำลงหลาย
กำลังซื้อร่องต่อขายกันอยู่ครับผม ฝากพี่ฝากน้องเขาไว้ครับผม 0806026823นะครับพี่น้อง ราคา20,000ครับ อีก 2,000 ครับตัวนี้ครับแม่สาวน้อยสายอุทัยครับความสูง120
20,000นี่ก็ยังสิขาดอยู่
ตัวนี้ความสูง100เกือบ130ครับ ผูครับสายบ้านๆ
ขาดอยู่
ฝากพี่น้องเข้าไว้ครับผม
หูพวก
ไป14 เดือนเดียว
ต่อแล้ว
โอ้มันคือเป็นจอมดีแท้ไอ้นี่เขาเอิ้นนี่หยังวะนี่คือมีแผงจอมดีแท้ โอ้
นั่นซื่อๆดอก ว่าเป็นขวัญมัน
ที่ เป็นตาเลี้ยงเด้อพี่น้องโอ้ยไอ้ไส้ออกมาจากตัวมือนี่
ได้มาตัวหนึ่งขาย
โอ้ขายไปแล้วครับเหลืออีกตัวหนึ่งครับราคาเปิดไว้หลายเป็นไดไอ้ตัวนี้
เปิดไป60,000
เปิดไว้60,000 มันเป็นสาย
15,000 ลูกเจ้าสั้น14 เดือน
ลูกเจ้าสั้นเนาะใบหลอดมีเนาะไอ้เนาะ
หลอดบ่มีเป็นควายทับโตใบ
โอ้ควายทับโตครับมีใบด้วยครับพี่น้องเด้อ เอาฝากพี่ฝากน้องเขาไว้ครับผม
สูง126 27
127บวกได้อยู่ครับพี่น้อง
14 เดือน
ควาย14 เดือน
ปี2 เดือน
ปี2 เดือนเนาะไอ้เนาะ เป็นตะเลี่ยงครับ เอาไอ้ฝากเบอร์ไว้นะครับ
089
ครับ
715
ครับ
1744
ครับผม
ห้อยมงคลครับ
ห้อยมงคลใช่ครับผมเอาฝากพี่น้องเขาไว้ครับ
ครับ
อันแม่ลูกใหญ่ๆนั่นบ่แม่นของเขาบ่ไอ้
บ่เด้ของพ่อเรา
อ๋อครับขอบคุณครับพ่อจอยเอามาจะโค้มมือนี่พ่อคือมี
สามครับ
โอ้ยมาสามมึงดูครับ
เจ้าของยังเก่ง
โอ้ยเป็นตาเลี้ยงเด้อพ่อ
ผมนี่ลูกแม่
โคมนี่ว่าหลายปานใดพ่อนี่
85,000ครับ
85,000ได้ละลูกเพิ่นพ่อ
นั่นลูก
โอ้ลูกกับสิแปนซ้ำแม่แล้วพ่อ
ท้องแล้วยังมอนยานมนี่
โอ้พ่อท่านได้ยานมแต่ว่าแม่เพิ่นท้องแล้วติพ่อนี่
ท้องแล้วครับท้องแล้ว
85,000
ครับผม
ลูกแม่พร้อมครับพี่น้องลูกเพิ่นเป็นไผครับ
ลูกบ้าน
ลูกบ้านๆเฮาเนาะครับเนาะ
โอ้ลูกตัวเกิดแล้วติ
บ่ครับลูกที่เกิดได้ไหมพ่อ
ยกมงคล
โอ้ลูกยกมงคลครับใบหลอดมี โอ้ไอ้ตัวน้อยๆนี่เด้พ่อนี่
น้อยๆปุ่น
โอ้แม่อยู่ทั้งนอกครับพี่น้อง
แม่อยู่นอก
โคมนี่ว่าหลายปานใดนี่พ่อ
45,000
45,000ครับนี่แม่สูงหลายปานใดพ่อ
132
132ครับแม่ดำๆอยู่ข้างนอกครับนี่ครับแต่ว่าลูกคนอยากดื้อจักน้อยเป็นลูกผู้แล่นมา หาหมู ส่วนอีนี่85นี่แม่สูง130เท่าไหร่พ่อ35ครับ เอาเลยอีกโคมหนึงละพ่อบัดนี้
ผมนี่แข็ง
โคมนี่ว่าหลายปานใดพ่อ
ผมนี่12
120,000ครับพี่น้องอู้ยคือเป็นตะเลี่ยงแท้พ่อ
ลูกแม่
ลูกแม่
ครับ
เพิ่นเป็นสายใดพ่อคืองามแท้
บ่ฮู้จักแม่มันนี่แต่ว่าลูกมันเก้าเจริญครับ
โอ้ยเบิ่งลูกเลยครับ
ลูกเก้า
หัวหมูหมูซะ ป๊าดลูกได้2 เดือนดิพ่อนี่
ลูก2 เดือน
ลูกภูดิพ่อ
ลูกแม่
ลูกแม่ป๊าด
ตัวแม่ย่างดีครับลูกได้2 เดือนเขาตัว
คือเป็นตะสั่งแท้ครับ ลูกไหมครับ ราคา120,000ก็ยังคุยกันได้อยู่
คุยได้ครับ
ครับ คุณพ่อ
โต
คุณพ่อจอย มื้อนี้เอามา
สามคม
สามโคม
ครับผม
ไปจะโคมไปพ่อ
ยังหอก็ลงรถ
โอ้ยเฮาก็ลงรถครับพี่น้องเอาผู้ใด
หอก็แล้ว
ผู้ใดเบิ่งช่องอยู่ฟ้าวมาเด้อครับ หรือว่าฟ้าวโทรมาเพราะว่าคุ้ยมีแต่ตัวงามๆครับ ของคุณพ่อจอย แต่ราคาก็ อยากสูงจังน้อย แต่ว่าก็ของดีครับพี่น้อง เอาฝากพี่ฝากน้องเฮากะลดได้อยู่เนาะคุณแม่เนาะ เอาคุณพ่อเรากะบ่ได้ใจจืดใจดำเด้อครับเด้อพี่น้องโทรมาหาคุณพ่อเราเบิ่งครับเนี่ยตัวนี้งามครับนี่
สมเงินสมเงิน
สมเงินอยู่เนาะพ่อเนาะ
ตะกี้ขาย2-3 แสนพุ่น
โอ้ยครับความสูงเพิ่นหลายปานใดก็พ่อ
142ตัวนี้
142ครับ ลูกของเก้าเจริญที่พ่อ ลูกเก้าเจริญเอาอีพ่อฝากเบอร์ไว้เนี่ยพ่อ
065
065ครับ
269
269ครับ
1672
1672ครับ เอาคุณพ่อจอยครับผมขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม
ขอบคุณครับไอ้ว่าหลายบันไดกว่าครับโคมนี่
35,500
35,500เอามาจากโคมครับมึงไอ้
ร่วมเดียวครับ
เอามาโคมเดียวไอ้ไส้มาได้ไสนี่
มาจากบ้านขามครับ
บ้านขามน้ำพองเขานี่เนาะครับเนาะ อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นครับไอ้ไส้เอาโคมหน่อยๆมาความสูงเพิ่นหลายบันไดไอ้
135ครับ
135ลู
ลูกแม่
กแม่ครับพี่น้อง
ลูกกับ
ลูกของไผครับ
แต่มองรถไปอยู่นี่ไปเขาก็
ลูกว่าน้ำบ้านเฮานี่ที่ไอ้
นี่ละ
เอา
แต่ว่าลูกมันทางงาม
35,000ครับพี่น้องเอาเป็นลูกแม่เด้อครับ โอ้ลูกเพิ่นได้จักเดือนแล้วไอ้
ลูกนี่ก็จะได้6 เดือนนี่แหละครับ
ลูกประมาณ5-6 เดือนครับไอ้ไส้
แม่กระทับอีกแล้วเด้ได้2 เดือนแล้วรับประกัน
แม่ น้อยๆซ้ำนี่ก็ได้ทับแล้วมันบ่นี่ไอ้โอ้แม่ทับแล้วครับได้2
ครับ แม่ทับแล้ว
เดือน
ครับ
ซ้ำนี่ก็ตรวจท้องได้อยู่มันบ่ไอ้
ครับผมเพราะว่าตรวจมาแล้ว
โอ้ตรวจมาแล้วมีใบเสื้ออยู่หน่อยเนาะ
ครับ เรื่อง ต้นโตครับ
มีใบ บ่มีใบตรวจอยู่บ่ไอ้
ครับครับครับ
เอาฝากพี่น้องราคา35,000ครับ ไอ้ไส้มาตะบันขาม เอามาแค่โคมเดียวนี่น้อยเนาะ
ครับโคบเดียว
เอาฝากเบอร์ไว้เนี่ยไอ้
088ครับ
ครับ
5111
ครับ
225ครับ
ครับผม
ชิมหันบันขามครับ
ไอ้คิมบ้านขามไอ้คิมหันบ้านขามครับพี่น้องเอาฝากพี่น้องเขาไว้ครับเขาก็มาตลาดฟังทั้ง น้ำพองเขาเนาะเอาขามมิตรภาพมากครับพี่น้องเอาขอบคุณหลายๆครับไอ้ครับครับสวัสดีครับ แม่ลูกเปิด47ลูกผู้น้อยเนาะ แม่ เพิ่นเป็นไผนี่ไอ้ แม่ธรรมดาบานๆความสูงร้อยเท่าไรไอ้ เอาความสูงบ่ได้วัดสิประมาณวัง130บวกได้อยู่ครับพี่น้อง ไอ้ไส้เอาฝากเบอร์นะครับ
091ครับ
ครับผม
416ครับ
ครับ
5036ครับ
ครับผมขอบคุณครับ